นางเอกคนดังควงสามีป้ายแดงแต่งงานอีกครั้งด้วยพิธีแบบล้านนา เจ้าสาวป้ายแดงเพิ่งจะควงแขนรองผู้กำกับหมีเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่าย บรรดาเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ ล่าสุดสาวแพนเค้กได้เผยภาพแห่งความประทับใจและความทรงจำดีๆ ได้แต่งงานอีกครั้งแบบพิธีของชาวล้านนาที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย โดยเจ้าตัวเล่าว่ากราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ว.วชิระเมธีที่เมตตาจัดพิธีแต่งงานแบบล้านนาให้อย่างอบอุ่นค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกัลยาณมิตรบุญที่ร่วมบุญกันมาเสมอ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมไร่เชิญตะวันทุกคนนะคะ ที่ดูแลกันอย่างอบอุ่นเสมอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com